ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เจอร้านนะครับแล้วขายไก่ตันนะครับร้านหนึ่งตอนนี้นะครับซึ่งผมได้ทักไปแล้วเว้ยนะครับนะเออทักไปแล้วเนี่ยรอเขาอ่ารอเขารอผมมาตอบนะซึ่งผมทักไปสวัสดีไปก่อนนะครับนะก็ผมเจอร้านนี้นะครับนะราคาไก่ตันนะครับนะอ่า การันตีนะครับเผ่า วี สี่ อยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับนะราคาเริ่มต้นเนี่ยไก่ตันแบบว่าอ่าสุ่มๆเนี่ย นะครับแล้วก็จะราคาสี่สิบเก้าบาทไม่ไม่ไม่เชิงสุ่มนะครับก็คือว่าเวลตันนะครับนะมีหกหมัดนะครับนะเออแล้วก็กับของในเกมประมาณนี้นะครับนะก็จะมามีพวกของแบบที่แบบสุ่มมานะครับนะแบบอาจจะเป็นพวกแบบพวกดาบเอ่อ ดาบไอเรนโงคุหรืออะไรพวกนี้แหละนะครับที่มันแบบว่าเป็นระดับดาบระดับ legend ที่แบบหาได้ทั่วไปนะครับผมนะอ่าแล้วราคาเริ่มต้นอยู่สี่สิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาซื้อนะครับนะไอรหัสเผาปลานะครับนะเออ วี สี่ tier สิบนะครับนะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับนะซึ่งผมจะมาดูกันว่าร้านนี้จะเกรียนไหมนะครับนะร้านแบร์ช็อปนะครับผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมตอบแชทเขาก่อนนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปเลยนะครับนะว่าสนใจนะครับมาซื้อ นะครับซื้อรหัสโอเคผมผมพิมพ์ไปแล้วนะครับนะว่าขอเป็นรหัสเผาป้าเออนะครับผม เอ้ยอ่านแชทเราทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูเขาตอบนะครับแล้วเออว่าเขาจะตอบยังไงนะก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะโดนเกรียนไหมนะครับร้านนี้แบร์ช็อปนะครับนะเออก็เดี๋ยวใครที่สนใจใช้บริการเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปนะครับนะถ้าเกิดเขาไม่เกรียนนะเออถ้าเกิดเขาไม่เกรียนนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเกรียนผมไหมนะครับผมนะโอเคผมไม่ได้ใช้เฟซหลักผมทักไปเลยนะครับผมดูซิว่าเขาจะยังไงเนาะ เขาอาจจะแบบว่ารู้จักผมเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะโอเครอดูเขาตอบนะเอ้าเขาตอบมาว่าไก่ตัน วี สี่ tier สิบจะเป็นเผ่าสุ่มอ่ะคือไม่สามารถเลือกเผ่าได้เอ้ยผมเพิ่งรู้นะครับนะเขาเพิ่งตอบมาอย่างนี้นะอ๋อ นะครับไก่ตันไอ้อะไรเนี่ยไก่ตันเผ่า วี สี่ กับการันตีเผ่า วี สี่ ขั้นสิบ อ๋อแต่ว่าเป็นการสุ่ม และมีสิทธิ์ได้รับโมจิตื่นอ๋อโอเค นะครับผมเข้าใจละเข้าใจผิดนี่เอง นะครับนะโอเคนะเขาบอกว่าหากสนใจสามารถชำระเงินมาได้เลยนะครับนะอ่าเขาก็จะให้ช่องทางชำระเงินมี True Wallet True Money Wallet นะครับเป็นเบอร์นะส่วนธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารกสิกรไทยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะโอนเป็นธนาคารแล้วกันเนาะรอบนี้นะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวจะโอนธนาคารให้เขาเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วผมส่งสลิปให้เขาแล้วนะครับฝากคนตัดเซ็นเซอร์ไอ้ คิว อาร์ code ด้วยนะครับนะอันนี้ก็สลิปนะครับนะราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ โอเคครับตอนนี้เขาให้รหัสไก่ตันมาแล้วนะครับนะโอเคเซ็นเซอร์ไก่ตันนี่นะเว้ยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปลองเข้าดูนะครับนะว่าจะเข้าได้ไหมนะครับนะแล้วเขาให้ อ่าฝากบวกหนึ่งเครดิตด้วยนะครับนะเออว่าให้ไปบวกหนึ่งเครดิตเขาอะไรอย่างนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปบวกหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเข้าไปดูรหัสก่อนนะและแน่นอนนะครับนะไม่ใช่เพียงแค่ผมซื้อไก่ตันนะครับแต่ผมจะมารีวิวรหัสของคนดังนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับเขามีชื่อว่า แจ็คกี้ ซี เอช หรือรหัสของหมอแจ็คนั่นเองนะครับผมนะอ่าก็เดี๋ยววันนี้จะมา เอ่อปะทะกันนะ วี เอส Battle ระหว่างรหัสหมอแจ็คกับรหัสไก่ตัน วี สี่ tier สิบนะครับนะเออว่าไหนดีแล้วกันนะครับนะแต่ว่าวันนี้จะมารีวิวรหัสหมอแจ็คก่อนนะครับนะเออเริ่มต้นเรารีวิวรหัสหมอแจ็คก่อนเลยก็คือนี่เป็นรหัสของหมอแจ็ค อ่าของแท้นะครับนะร้อยเปอร์เซ็นต์ผมขอยืมจากเจ้าตัวมาเลยนะครับนะไม่เชื่อถามเจ้าตัวเลยนะดูชื่อเนี่ยนะครับนะหนึ่งสองสามแจ็คกี้ซีเฮดเนี่ยนะครับนะโอเคอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาเช็ครหัสหมอแจ็คกันก่อนว่าเรามีอะไรบ้างนะครับนะรหัสหมอแจ็คเนี่ยแน่นอนครับผลถาวรเยอะมากเดี๋ยวให้ดูนะ โอเครหัสหมอแจ็คมีผลถาวรมีผลเสือนะครับผลมังกรนะอันนี้คือทีเด็ดเลยนะผลอ่าบิ๊กมัมไม่มีนะครับคอนโทรไม่มีนะครับนะผลพิษมีนะครับผลชาโดไม่มีนะโมจิไม่มีนะครับนะหมอแจ็คไม่ได้เล่นโมจิตื่นนะกาวิตี้ไม่มีครับผมสโนไม่มีผลหมีไม่มีสายฟ้าไม่มีครับผมผลประตูไม่มีฟินิกไม่มี นะครับนะผล ไอ แมงมุมก็ไม่มีนะครับนะผลพระผลพระไม่มีเลยอ่ะเออนะผลพระไม่มีเลยนะครับนะตอนแรกก็คิดว่าจะเยอะไงเออเราก็คาดหวังไปซะโอ้โหนะครับไม่เป็นไรนะครับนะสิทธิส่วนตัวของหมอแจ็คเขานะครับผมนะโอเคผลนนดำไม่มีเนาะอ่าไม่เป็นไรนะครับนะอ๋อหมอแจ็คเขาจะเติมแต่ผลเด็ดๆนะครับนะอย่างเช่นแบบผลเสือผลมังกร นะครับนะแล้วก็ผลเวนอมผลพิษอย่างเงี้ยเออนะครับนะโอเค สามผลเด็ดๆก็มีประมาณนี้แหละนะครับนะโอ้หมอแจ็คดูดูติดดินนะเออไม่ซื้ออะไรใน Blox Fruits เยอะนะเนี่ยทำไปเล่นไปดาบบ้างดีกว่าอ่ะดาบก็จะมีประมาณนี้นะครับนะอ่ะดาบมีประมาณนี้นะมีทูชิตะด้วยนะแต่ดาบคู่หมอแจ็คไม่ได้ทำนะดาบโยรุก็ไม่มีนะครับผมนะแสดงว่าหมอแจ็คเนี่ยเขาเล่นสายผลนะครับแล้วหมอแจ็คเขาเล่นสายผลก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีอ่าดาบเยอะสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าดูจากตรงนี้ได้เลยนะสายผลนะอันนี้ก็ผลได้ผลคืนชีพมาก็น่าจะเพิ่งฟาร์มนะครับดูทรงแล้วนะก็หมอแจ็คเนี่ยน่าจะมีหมัดก็อตฮูเมนด้วยนะครับแต่เพียงแค่อ่า แกเล่นเยกิคาวว่าอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็มีค่าหัวอยู่ที่สามสิบล้านนะครับนะค่าหัวที่สามสิบล้านนะ อ่าโอเคนะครับมีกีตาร์บุ๊กเออมีกีตาร์บุ๊กด้วยนะครับแล้วก็อ่า ไอเผ่านะครับนะหมอแจ็คเนี่ยใช้เผ่ามิงนะครับนะเผ่ามิงที่อ่า วี สี่ tier สิบนะครับนะแต่ผมไม่มั่นใจไม่ทราบว่าหมอแจ็คเนี่ยเขาอ่า skill เผ่า วี สี่ เนี่ยเขามีทุกอ่าทุกเผ่าหรือเปล่านะครับนะเขาได้ทำ วี สี่ ไว้ทุกเผ่าเลยหรือไม่นะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมรู้แค่ว่าเขามีเผ่ามิงนะครับนะเป็นอ่าเผ่า วี สี่ เผ่ามิงนะครับนะสายสายพุ่งนะครับนะไม่ใช่สายพายุนะผมเคยสู้กับหมอแจ็คอยู่นะหมอแจ็คใช้สายพุ่งนะ วี สี่ นะประมาณนี้นะครับผมนะโอเคนะครับแล้วรหัสหมอแจ็คคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะมีไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแต่ว่ามีผลผลถาวรแบบว่าที่แบบหายากๆเลยก็มีผลเสือผลมังกรเนี่ยอันนี้ ถือว่าดีนะครับนะสามารถเพิ่ม มูลค่ารหัสได้ดีใช้ได้เลย นะครับนะก็มีประมาณนี้แหละนะหมอแจ็คไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับค่าหัว สามสิบ เอ็ม นะนี่คือ สามสิบ เอ็ม นะครับผมนะเออละค่าหัว สามสิบ เอ็ม นะแต่ว่ามารีนเนี่ย สาม เอ็ม นะนั่นก็ถือว่า สามสิบ เอ็ม นี่ถือว่าเยอะเลยนะค่าหัวของฝั่งโจรสลัดนะครับผมนะก็ขายได้ราคาดีอยู่นะถ้าเกิดขายจริงๆอ่ะอ่ะโอเคและแน่นอนนะครับนะว่าหมอแจ็คไม่ได้มีแค่รหัสที่ดีอย่างเดียวนะครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ดิไม่ใช่มีแค่ map Blox Fruits ที่ดีอย่างเดียวนะครับนะเดี๋ยวเรามาเช็คอวตารของหมอแจ็คกันดีกว่าว่าหมอแจ็คเขามีอะไรที่เด็ดบ้าง นะครับนะนี่เลยนะครับนะพวกหมวก limited อะไรต่างๆเนี่ยผมเปิดให้ดูนะหมวก limited อันนี้อ่านผมเปิดให้ดูนะ หมวก limited เนี่ยอันนี้อ่ายังไม่ยังไม่แพงมากนะครับนะเดี๋ยวหาดูเรื่อยๆหาดูเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวดูมงกุฎนี้ดีกว่า มงกุฎนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Robux นะครับนะนี่ถ้าเป็นเงินที่เราซื้อจริงนี่น่าจะประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทได้เลย นะครับ หนึ่งพัน กว่าบาทได้เลยนะถ้าเกิดเป็นแบบพวกไอ้แบบ rate ที่แบบเรากดกับไอ้ Roblox โดยตรงเนี่ยนะครับนะเออนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าเป็น rate ที่แบบเราซื้อตามท้องตลาดอ่าร้าน Robux เนี่ยมันก็จะประมาณอ่าเจ็ดแปดร้อยเออนะครับแล้วแปดเก้าร้อยอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าราคาเยอะแล้วนะครับไอ้หมวก limited อันนี้นะอ่าเดี๋ยวมีอีกมีอีกนะหมอแจ็คไม่ได้มีแค่อันเดียวนะหมอแจ็คไม่ได้มีแค่อันเดียวผมบอกเลยนะครับมีมีหลายอันมากหมวก limited เนี่ยนี่อันนี้อีกนะครับแล้วแปดบิตนะแปดบิต royal นะมาแปดบิตมงกุฎนะครับแล้วพันสอง Robux นะครับผมนะอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูอ่าหมวกกลวยที่หมอแจ็คใส่ดีกว่าว่ามันราคาเท่าไหร่นะ โอเคหมวกกลวยนะครับนะ นึกถึงซอม Plants versus Zombies เมื่อก่อนแล้วโอ้ยสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนะเออแต่ละอย่างใช้ Robux หลักพันทั้งนั้นเลยนะครับนะที่หมอแจ็คแต่งตัวนะครับนะแล้วก็หมอแจ็คไม่ได้มีแค่นี้ นะครับนะหมอแจ็คเนี่ย มีอันนี้อีกเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะแล้วก็อันนี้คือทีเด็ดของหมอแจ็คที่สุดละนะครับก็คือนี่ Headless นะครับนะหัวขาดนะครับซึ่งซื้อได้ตอนช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับนะเออผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันราคาแพงมากๆผมบอกเลยว่าไอเนี่ย ราคาประมาณไอ สี่หมื่น Robux ได้นะครับใช่เปล่าวะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเปิดอีกทีนึงเอออ๋อ Headless ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน Robux นะครับผมนะเออ สามหมื่นหนึ่งพัน Robux นะครับก็ ถ้า ไอมันมีช่วงหนึ่งนะครับที่เขาขายอยู่นะครับมันเป็นอ่า rate แปด rate เก้าช่วงนั้นนะครับนะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเรากดกับเกมโดยตรงเนี่ยแน่นอนนะครับนะสูงมากเป็นหมื่นเลยนะครับผมเออมี Headless ด้วยหมอแจ็คนะครับนะก็ถือว่าราคาสูงมากๆเลยนะครับนะใครซื้อนี่มีกระอักเลือดได้เลยนะนี่ผมดูใน character ที่หมอแจ็คซื้อมาแต่หมอแจ็คไม่ได้ซื้อขาหมื่นเจ็ดมานะนะครับนะถ้าเกิดให้เดาเนี่ยผมว่า เมื่อก่อนเนี่ยหมอแจ็คมีโดมินัสด้วยนะครับแต่หมอแจ็คน่าจะขายไปแล้วผมไม่ไม่ทราบว่าหมอแจ็คขายไปหรือยังนะครับถ้าเกิดหมอแจ็คเห็นก็มาตอบได้นะเดี๋ยวผมไปถามหลังไมค์ให้นะครับก็ถ้าคิดโดยรวมแล้วเนี่ยหมอแจ็คไม่ได้ น่าจะไม่ได้โหดแค่ Blox Fruits map เดียวนะน่าจะโหดหลาย map ด้วยนะครับแล้วก็มีอวตารของ limited สะสมเยอะด้วยนะครับนะ ก็ราคามูลค่ารวมๆแล้วผมว่า อุ้ย ผมว่าขาย สองหมื่น up ได้เลยนะจริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงนะเพราะว่ารหัสค่าหัว Blox Fruits เนี่ยก็ สามสิบ เอ็ม แล้วอ่ะแล้วคิดดูดิ สามสิบ เอ็ม เนี่ยขายได้ประมาณ พัน สองพัน แล้วอ่ะนะครับนะแบบเปล่าๆนะแบบไม่มีของ limited เลยนอกอย่างอื่นเลยนะครับประมาณนี้นะแล้วมีผลถาวรแบบพวกมังกรพวกไอเสือดาวด้วยเนี่ยผมว่าสูงเลยนะเออทำมันเล่นไป นะครับนะอันนี้ก็คร่าวๆนะรหัสหมอแจ็คนะโอเคอ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าโปรไฟล์นะนี่เป็นไงนะครับมีเอ็กออมสักลินกับคิงนอนเคดีเป็นเพื่อนด้วยนะครับมีหนีพี่เปอร์คุงสุดหล่อด้วยนะครับนะโอเคประมาณนี้โอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาในรหัสไก่ตันเรียบร้อยแล้วนะครับนะไก่ไก่ตันเผ่า วี สี่ นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะโอ้ยได้โมจิตื่นไว้ทุกคนเผ่าไซบอร์กโอ้ my god นะอุ้ยมี stat ให้อัพด้วยโอ้ โอ้โหอย่างนี้นี่ ดีเลยนะครับโอ้เล่นสายรวมด้วยว่ะนะครับแต่ผมแบบอยากแบบมี restat ไหมวะมี fragment อุ้ยมี ห้าพัน มี fragment ให้ restat ด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมไอเพิ่มไอ้นี่แล้วกันเพิ่มไออะไรดีวะ เพิ่มค่าไอเพิ่มเลือดแล้วกันนะครับนะโอเคไปเอาให้เต็มไปเลยอ่าได้มา เก้าพัน ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่ามีดาบอะไรบ้างนะครับนะ มีดาบโอ้ไม่มีสองดาบว่ะนะครับเอ้ยแต่มีหอกหอกอันนี้หอกคาตาคุรินะครับนะสามารถ combo กับ อ่าผลโมจิตื่นได้มีกีตาร์บุ๊กด้วยโอเคเอามาใช้เลยนะครับอย่างนี้นี่โอ้โหแจ่มแมวเลยนะครับนะอ่า โอเคอ่าแล้วไอเผ่าไซบอร์ก วี สิบ นะครับนะเดี๋ยวเราจะไป หาไอฆ่าคนดีกว่าเฮ้ยแต่ว่า ฮาคิ วี หนึ่ง อ่ะนะครับนะเออไม่ใช่ฮาคิ วี สอง ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเล่นได้เนาะเออผมว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาล่าค่าหัวให้ดูดีกว่าเออว่ารหัสนี้มันล่าค่าหัวได้ไหมนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนหาคนสู้ก่อนตอนนี้ เฮ้ยกีตาร์บุ๊กไม่มี mastery นี่หว่าผมลืมดูเออแต่ไม่เป็นไรพอเล่นได้อยู่แหละผมว่านะ เอ้ยเอ้ยมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะมันสู้มันสู้มันสู้อ้าวไอ้นี่สู้ไอ้นี่สู้เลยก่อนผมหาคนนึงแอะมาดิ มาดิวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้จับไม่โดนมันโซหลบแน่มีทรงโซลงโซโซหลบเหรอ นี่ไงโซหลบอะโซหลบอะเจอ combo ไป นี่ไงแล้วก็เอ้ยแม่ไม่โดนนะครับนะ combo สุ่มๆเว้ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นโมจิตื่นมากสักเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวให้คู่นู้นสู้ไหมเราเอาคู่นี้เลยเอ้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 ยอ้าว โอ้ยขอโทษทีพี่ขอโทษทีพี่อุ้ยตายแน่เลยว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ยโอ้โหตายว่ะแม่งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอแก้มือผมไหมเนี่ยไม่มีปืนอ่ะ stat ก็อัพไม่ได้ด้วย นะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะถือว่าผมเก็บ stat ไว้อัพที่หลังแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ไอ้นี่ใช่ไหมนะครับนะได้เดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่แม่งจริง มาดิวะมาดิวะกูเอาจริงด้วยรอบนี้เอ้ยไปไหนเนี่ยเฮ้ยมานี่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 ไปไหนวิ่งช้ามันวิ่งตามมันไม่ทันวะ <laughs> เออนี่มันมีเผ่าวีสี่แล้วเนี่ยทำไมวิ่งตามไม่ทันวะ เอ้ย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 อ้าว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  อ้าวอ้าวมานี่ดิมานี่ดิมามึงมามึงมามึงมาจริงๆเลยมานี่ โอ้โหดึงไม่โดนว่ะไปไหนแล้ววะไม่มีปืนอ่ะไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืนฉันไม่มีปืนนะเธอ ฉันไม่มีปืน เอ้ยแมวอุ้ย I have เอ้ย no no gun no gun เอ้ยฉันไม่มีปืนเว้ยเฮ้ย โอ้ยแม่ง damage มันครอบคลุมว่ะ โอ้ ไปนู่นละไปนู่นละอ้าวโดนมึง เอ้ยมงไปโอ้โหไม่โดนโอ้โหมันโซไกลมากเนี่ยเผ่ามนุษย์ เผ่ามนุษย์มนุษย์มานา มนุษย์มานาโอเคหลบไปก่อน ดักโอ้โหดักไม่โดนดักไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยเผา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 เออ โอเค เอ้ย โอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนไปหัวคมโอ้โหโซโคตรไกลเลยดักหน้าเรียบร้อยตายซะมึงไอ้โอเค อ่าไม่มีปืนผมไม่มีปืนเนี่ยเออมันก็ยังพอล่าได้ครับ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าพอเล่นเป็นนะครับนะไม่มีปืนนะแต่ผมแนะนำควรไปฟาร์ม mastery ปืนดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นผมเก็บ fragment ไว้ดีกว่าเออประมาณนี้นะไม่ผมไม่แน่ใจว่าจะแจกดีไหมนะครับนะแต่ตอนนี้ขอร่วมนัวก่อน ขอร่วมนัวไปก่อนรวบเลยนี่ไงกูรวบเลยมานี่ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย นี่มานี่เลย โอ้โหมีเคนด้วย เฮ้ยมันเปิดเคนเปิดบิเคนเป็นเหรอวะ เปิดบิเคนเป็นเหรอโอ้โหวิ่งไปวะไอ้นี่เผ่ามิงแน่นอนเลยผมดูทรงละนั่นไงว่าแล้วเผ่ามิงนะครับเอ้ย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 เผ่ามิงเหรอเราอ่ะ อืมตำรามังกรตำรามังกรเหรออุ้ยโดนขัดโดนขัดอันนี้ใครนี่ใครมานี่ไอ้นี่โอ้โห เออ skill เผาไว้ก่อนตามไม่ได้มันมันพายุด้วยเออพายุมันขัด นี่ไงพายุขัดโอ้โหไม่โดนเว้ย อุ้ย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 แต่ข้อข้อดีคือผมต้องรอรอตอดตอดมันเอ้ยเอ้ยอย่าตรงนี้อย่าตรงนี้อย่าตรงนี้โอ้โหชิบหายแล้วผมตายแน่เลยว่ะ เชียเชียละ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  โอ้ยฉีดไม่โดน โอ้โหมันยิงทีเดียวตายเลยอ่ะผมโคตรบางเลยแม่งเอ้ยทุกคนดีโดนยิงทีเดียวตายเลยนะเมื่อกี้ แม่งเปิดร่างค้างด้วยเมื่อกี้มันได้เลือดไปแล้วว่ะโอ้โหได้เผาตื่นมาอีกมึง เฮ้ยมานี่ เอาเอามาดิมาดิมาดิ อุ้ยเอ้ยลืมไปว่าดึงมาแล้ว เอ้ยไม่ค่อยได้เล่นโมจิตื่นนานนะครับเอ้ยเอ้า skill C ไม่เอาโดติดนี่ว่ะแต่ ping ไออะไรวะเนี่ยเอ้า อะไรของเขาเนี่ย นี่ไงเอาโดน นี่ไงตายซะเรียบร้อยมึงเออเปิดได้พอดีเลย combo ไปเมื่อกี้เอาอีกสักคนไหมมาลองให้รหัสไก่ตันมาไหมเอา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 เล่นตามแล้วไงเล่นเล่นตามแล้วไง เล่นเล่นไปกี่ไซเล่นตามแล้วไงเราอ่ะ เอาโดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มาจากไหนไอ้ไอ้นี่มาจากไหนแอมาจากไหนมาจากไหนเราอ่ะ นี่ไงได้มาอีกหนึ่ง สงสัยเจ้านี่ยังอยากจะมีบทต่อนะครับเผ่ามิงแต่เผ่ามิงวิ่งไล่ยากอยู่นะครับเข้าใจว่าเล่นเราเพราะเมื่อก่อนผมก็เล่นเผ่ามิงนี่แหละเอานี่ไงโดนแล้วไงโมจิตื่นมาอีกคนหนึ่งแล้วน่ะ เอ้ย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 มันรวบเลยมันรวบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหมีปืนกันหมดเลยอ่ะเราไม่มีปืนอ่ะ เราไม่มีปืนอ่ะ ไม่มีปืน โอ้โห เอ้ยแม่งมีเคนหลบด้วยอะไรมาหลบหมดเลยอ่ะโอ้โหแต่น่าจะเผาปลานะผมตีไม่เข้าเลยหรือเปล่าวะ เออเฮ้ยนะฮะปลาละตีตีไม่เข้าเลย ตีไม่เอ้ยเอ้ย ตีไม่เข้าเลยตีไม่เข้าเลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้แหละนะครับนะสำหรับเจ้ารหัสไก่ตันนั้นเนี่ยก็ถือว่าซื้อได้นะครับนะไม่โดนเกรียนด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยร้านแบร์ช็อปยังมีบริการแบบว่ารับฟาร์ม Blox Fruits นะครับนะแล้วก็ รับอ่าซื้อ game pass ด้วยนะซื้อ game pass แบบ Blox Fruits นะพวกโยรุอะไรพวกนี้นะครับนะเออก็รับเติม Robux อ่าแบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับนะก็สามารถไปเติมได้นะผมจะให้ลิงก์ ลิงก์เพจนะครับนะร้านแบร์ช็อปไปนะครับผมประมาณนี้นะส่วนรหัสไก่ตันในนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะแจกดีไหมนะครับแล้วผมจะแจกดีหรือว่าผมจะ เก็บไว้หรือยังไงนะครับแล้วก็รอผม พิจารณาอีกทีหนึ่งก่อนนะครับนะผมอาจจะแจกก็ได้นะหรือผมอาจจะเก็บไว้ก็ได้นะครับนะถ้าเกิดผมแจกเนี่ยผมอาจจะแจกในเนื่องที่มีโอกาสนะครับนะเออนะประมาณนี้นะโอเคนะครับนะก็ชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะชอบก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับรหัสมาบอกในใต้คลิปนี้ได้มาคุยกันได้นะครับนะเดี๋ยวไว้เจอใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม